สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่คืนวันเสาร์ช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแพ้บอลลีกนัดแรกของฤดูกาลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ 2 นัดติดต่อจากฟุตบอลคาราบาวครับมาด้วยนะครับเรามาดูในรายละเอียดอื่นๆในเกมวันนี้กันเลยดีกว่า 11 ตัวจริงในวันนี้ฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันมาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูโจเซ่ซากองหลัง 3 คนมีโตตี้โกเมส เครกดอสัน แม็กคิวแมน วิงแบ็กฝั่งซ้ายเดยันอัตนูรี วิงแบ็กฝั่งขวาเนลสันเซเมโด กองกลาง 2 คนมีมาริโอเลมิน่าจับคู่กับเจาโกเมส โดย 3 ประสานในเกมรุกมีวังฮีชาน เปโดเนโต และมาเตอุสกุนยาก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น 1 ตำแหน่งจากเกมลีกนัดล่าสุดนะครับ โดยจองลิสเนอร์เบลเลกาดนะครับกองกลางที่ซื้อมาใหม่ติดโทษแบนหลังจากโดนใบแดงไปเมื่อนัดที่แล้วนะครับ เกมวันนี้ก็ถือว่าโตตี้โกเมสนะครับได้รับโอกาสลงสนามแทนโดยเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มกองหลังแล้วก็ปรับแท็กติกมาเล่นหลัง 3 เพื่อรับมือเกมรุกของแมนซิตี้ในเกมวันนี้นะครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเอเดสันกองหลัง 4 คนรูเบน ดีอาส มานูเอล อากันจี้ นาธานาเก้ คายวอลเกอร์กองกลาง 2 คนมาเตโอโควาซิชจับคู่กับมาเตอุส นูเนสกองกลางตัวรุกเป็นจูเลียน อัลวาเรสปีกซ้ายเจเรมี่ โดกูปีกขวาฟิลโฟเดนส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น 2 ตำแหน่งนะครับโดยเกมวันนี้จอสโก กวาดิโอเป็นตัวสำรองแล้วเป็นนาธานาเก้ได้ออกสตาร์ทนะครับแล้วก็ถือว่าตำแหน่งกองกลางเนี่ยโรดี้ติดโทษแบนไปโดยเกมวันนี้เป็นเกมนัดที่ 2 ที่เขาโดนโทษแบนนะครับก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสของทางมาเตโอโควาซิชนะครับที่ได้กลับมาลงสนามโดยยืนคู่กับมาเตอุสนูเนสนะครับสำหรับรูปเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกก็จะเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอลได้มากกว่าตามสไตล์ที่พวกเขาถนัดเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยในช่วงครึ่งเวลาแรกเรียกได้ว่ามีการโอกาสก่อนครองบอลได้เยอะก็จริงแต่โอกาสที่ได้ยิงกระจะของแมนซิตี้เนี่ยมีค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับโดยจังหวะที่การยิงเข้ากรอบเนี่ยมีแค่จังหวะของอาเก้นูเนสแล้วก็ดีอาร์สนะครับที่ได้ยิงกันคนละครั้งแต่ก็ถือว่าไม่มีความอันตรายเลยทั้ง 3 ครั้งนะครับแต่ส่วนจังหวะอื่นๆที่ได้ยิงก็จะเป็นการยิงนกตกปลาไปซะมากกว่านะครับสำหรับทางแมนซิตี้ในช่วงครึ่งเวลาแรก ซึ่งฝ่ายที่ออกนำขอไปเนี่ยก็จะเป็นวูฟนะครับที่ออกนำไป 1 สกอร์ในช่วงเวลาแรกโดยมานำได้ในนาทีที่ 13 นะครับเป็นจังหวะที่มาเตโอโควาซิชนะครับลากเสียบอลที่กลางสนามแล้วเป็นเปโดเนโตนะครับลากโซโล่เดี่ยวขึ้นมาเลยนะครับจากแดนตัวเองแล้วก็ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยเขามีโอกาสได้ยิงนะครับก็ถือว่าบอล ไปฉลับรูเบนดิอาสเข้านะครับจากวิถีบอลที่ไม่เข้ากรอบด้วยนะครับเป็นฉลับเข้าไปในจังหวะนี้ก็ทำให้วูฟนำในเกมนี้ครึ่งแรก1-0นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะที่วูฟเนี่ยเกือบจะฉีกหนีเป็น2-0ด้วยนะครับในช่วงทดเวลาท้ายครึ่งแรกนาทีที่ 45+1 เป็นจังหวะที่มาเตโอโควาซิชเสียบอลอีกครั้งหนึ่งที่กลางสนามนะครับจังหวะนี้คนได้จบที่ได้แลกมาและได้จบในเป็นวังฮียานนะครับก็ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นมานูเอลกันจี้นะครับที่มาบล็อกไว้ได้ทันนะครับน่าเสียดายมากๆที่วูฟพลาดโอกาสที่จะนำ2-0ก่อนจบครึ่งเวลาแรกไป ก็เรียกได้ว่าการขาดโรดี้เนี่ยช่วงครึ่งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าการตัดบอลค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าโคสิตเนี่ยก็ถือว่ารับบทบาทตรงนี้แล้วก็มีจังหวะที่พลาดเสียบอลถึง2ครั้งเลยในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็จบครึ่งแรกไปเป็นวูฟที่นำแมนซิตี้อยู่ที่สกอร์1-0นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับโดยมีการส่งออสการ์บ๊อบลงมาแทนมาเตอุสนูเนสในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับพร้อมกับปรับระบบเป็น 4-1-4-1 โดยส่งออสการ์บ๊อบลงมาเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับคู่2คนกับจูเลียนอัลวาเรสเลยโดยปีก2ข้างยังคงเป็นเจเรมี่โดกูกับฟิลโฟเดนเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ถือว่าการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยมีโอกาสยิงเข้ากรอบที่มากกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ถือว่าโอกาสเนี่ยค่อยขยับมาดูดีขึ้นกว่าครึ่งแรกพอสมควรเลยนะครับโดยมีจังหวะนาทีที่51กับ54นะครับที่ฮาแลนด์กับอัลวาเรสได้ยิงคนละครั้งนะครับแต่ก็ถือว่าโจเซ่ซาเซฟได้สบายอยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็เกมของแมนซิตี้เกมแดนกลางเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นจุดบอดเดิมที่ยังแก้ไม่หายต่อจากในครึ่งแรกสักทีนะครับมาเตโอโคสิตก็ยังถือว่ามีจังหวะจ่ายพลาดที่เห็นอยู่นะครับอย่างในนาทีที่56นะครับก็มีจังหวะที่โคสิตเสียบอลแล้วก็มาเตอุสกุนย่าเนี่ยลากมาเกือบได้จบนะครับแต่ก็ถือว่าลากไปแล้วก็ทำบอลเสียซะเองนะครับก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่วูฟเนี่ยก็คือว่าได้สวนไปเรื่อยๆแมนซิตี้ก็ขึงไปนะครับซึ่งก็กลายเป็นว่าวูฟเนี่ยมาเสียฟาวล์บริเวณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เป็นจูเลียนอัลวาเรสที่มีโอกาสได้ปั่นฟรีคิกในนาทีที่58ซึ่งก็ถือว่าอัลวาเรสเนี่ยปั่นฟรีคิกจังหวะนี้เข้าไปได้นะครับก็เป็นลูกตีเสมอของแมนซิตี้ได้สำเร็จในเกมนะครับทำให้แมนซิตี้กลับคืนสู่เกมได้ ซึ่งก็ถือว่าทางแมนซิตี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมิดฟิลด์ด้วยนะครับในนาทีที่64มีการส่งคาวินฟิลิปลงมาแทนมาเตโอโคสิตนะครับที่ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างจะไม่ดีเลยในเกมวันนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยแมนซิตี้ก็มีโอกาสหลังจากเปลี่ยนตัวได้ไม่นานเนี่ยก็มีมานูเอลกันจี้นะครับขึ้นมาเติมแล้วก็มีโอกาสได้ยิงซึ่งก็ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยได้ลุ้นมากๆเลยนะครับโจเซ่ซาออกแรงเซฟไว้สำคัญมากเลยในจังหวะนี้นะครับ ซึ่งถือว่าในนาทีต่อมาเนี่ยเกมก็ถือว่าเรียกได้ว่าเปิดแลกกันเลยนะครับก็เป็นจังหวะที่วูฟนะครับได้บุกบ้างก็เป็นจังหวะที่เนลสันเซเมโดนะครับได้ขึ้นมาทางฝั่งขวาซึ่งก็ถือว่าขึ้นมาแล้วเผานาธานอาเก้ได้ดีเลยในจังหวะนี้นะครับซึ่งเซเมโดก็ถือว่าหลุดไปในจังหวะนี้นะครับแล้วก็เปิดเข้าไปซึ่งก็เป็นอากันจี้นะครับโหม่งสกัดแต่ก็ถือว่าโหม่งได้ไม่ดีพอซึ่งบอลลูกนี้เนี่ยบอลมาเข้าทางวังฮิชานยิงก็ถือว่าไปติดบล็อกนะครับแต่บอลจังหวะนี้มาเตอุสคุนย่าเก็บได้นะครับแล้วก็ส่งซ้ำให้วังฮิชานยิงไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็จังหวะนี้กลายเป็นประตูให้วูฟยิงขึ้นนำอีกครั้งนะครับ2-1ในเกมวันนี้แล้วก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยวูฟก็เล่นเกมรับเป็นหลักแล้วก็แมนซิตี้ส่งแจ็คกิลลิตลงมาแล้วก็ถอดทางนาธานอาเก้ที่ถือว่าเป็นคนที่เล่นไม่ดีออกนะครับโดยเน้นเกมรุกเต็มสูบเลยทีนี้แต่ก็ถือว่าเกมแมนซิตี้วันนี้ไม่ดีจริงๆนะครับสุดท้ายไล่มาไม่ทันแล้วก็วูฟวันนี้ เป็นผู้ชนะไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเก็บ3แต้มใหญ่เลยนะครับจากทีมแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นเกมที่น่าจะเรียกขุมกำลังความมั่นใจความกำลังใจได้ดีเลยในการชนะเกมใหญ่นี้นะครับสำหรับวูฟชนะวันนี้ไม่ได้ด้วยสกอร์2-1นะครับมาดูภาพรวมเป็นรายทีมกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนก็ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้เกมลีกนัดแรกของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่พวกเขาเนี่ยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานโดยภาพรวมเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจุดสำคัญเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นการขาดโรดี้ที่โดนแบนไปนะครับซึ่งก็ทำให้จังหวะการเล่นเกมของแมนซิตี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่เหมือนเดิมเลยจริงๆนะครับจังหวะจากโคนต่างๆเนี่ยค่อนข้างแตกต่างเลยไม่มีคนคุมจังหวะแล้วก็ไม่มีคนตัดเกมที่ดีนะครับซึ่งก็ถือว่าฟอร์มในวันนี้ของมาเตโอ โควาซิชเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานด้วยการจ่ายพลาดของเขาในวันนี้เนี่ยมีประมาณ3ครั้งเลยนะครับซึ่งก็ถือว่า เสียไปแล้วก็อันตรายทุกครั้งเลยเวลาหลุดไปนะครับก็ถือว่าพอโควาซิชเล่นไม่ดีด้วยแล้วเนี่ยยิ่งทำให้เกมแดนกลางเนี่ยก็ยิ่ง drop ลงไปอีกนะครับซึ่งก็ถือว่ามาเตอุส นูเนสวันนี้การกลับมาเยือนถิ่นเก่าด้วยเนี่ยก็ถือว่าจะโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกนะครับแต่พอเป็นในแง่ของเกมรับเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นักนะครับซึ่งก็ถือว่าครึ่งหลังเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ ก็แล้วก็ตรงจุดอื่นๆนะครับก็ถือว่าอย่างแบ็กซ้ายวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับอย่างนาธานอาเก้เนี่ยมีปัญหาในการรับมือกับเปโดเนโตแล้วก็มาเตอุสคุนย่านะครับรวมไปถึงอย่างเนลสันเซเมโดที่ขึ้นมาบุกเนี่ยก็ถือว่ามีปัญหากับทุกคนที่ขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะครับอาเก้ในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผลพวงมาจากการขาดโรดี้นี่แหละครับก็เป็นจุดที่ทำให้เป็น domino effect เลยสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะครับส่วนในแง่ของเกมรุกนะครับก็ถือว่าเจเรมี่โดกูเนี่ยจะเป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดูจะเยอะที่สุดนะครับแต่ก็ถือว่าโอกาสที่เขาเรียกว่าจะสร้างโอกาสที่ไปเป็นประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอันตรายความอันตรายวันนี้น้อยมากๆเลยสำหรับทางโดกูส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าบทบาทค่อนข้างน้อยนะครับอย่างอัลวาเรสยิงได้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกฟรีคิกซึ่งก็ไม่ใช่มาจาก open play นะครับก็ อย่างฮาแลนด์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับพอไม่มีคนป้อนบอลไปให้เนี่ยการที่จะไปคาดหวังให้เขาทำชิ่งกับเพื่อนในเกมที่ไม่มีพื้นที่เล่นแบบนี้เนี่ยยิ่งมีน้อยเลยก็ถือว่าทำให้วันนี้เนี่ยเกมรุกของแมนซิตี้ดู drop ลงตามไปด้วยนะครับจากการที่แดนกลางไม่ดีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่แมนซิตี้เนี่ยก็จะต้องเจอปัญหาต่อๆไปแน่นะครับเพราะว่าโรดี้เนี่ยต้องโดนแบนอีกหนึ่งเกมซึ่งเกมหน้าเจอกับอาร์เซนอลก็จะเป็นงานยากแน่ๆแล้วครับสำหรับลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลามาที่ฝั่งวูฟแฮมตันกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่เล่นเกมรับกันได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งคนที่เด่นๆเนี่ยก็จะเป็นเครกดอสันกับเนลสันเซเมโดนะครับเป็น2ชื่อแน่นอนที่ นึกขึ้นมาได้เลยจากเกมวันนี้นะครับโดยดอสันเนี่ยเรียกได้ว่ามีจังหวะ สกัดเนี่ยสำคัญประมาณ 2-3 ครั้งเลยในเกมวันนี้นะครับอย่างครึ่งแรกเนี่ยชัดๆเลยก็สกัดไม่ให้ฮาแลนด์ได้ยิงนะครับส่วนในครึ่งหลังเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่สกัดอย่างที่บอกไปนะครับก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยดอสันในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าสำหรับผมเนี่ยให้เป็น Man of the Match ได้เลยนะครับส่วนทางเซเมโดเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ถือว่า พอปีกซิตี้เนี่ยไม่ว่าใครจะมาฝั่งนี้นะครับอย่างโดกูโฟเดนขยับมาบ้างหรือว่าอัลวาเรสที่มาฝั่งนี้นะครับวันนี้ถือว่าเอาอยู่หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งกิริตที่ลงเป็นตัวสำรองก็ถือว่าทำรับมือได้ดีนะครับสำหรับทางฝั่งของเนลสันเซเมโดส่วนในตำแหน่งอื่นๆของทางวูฟแฮมป์ตันวันนี้เนี่ยเกมสวนกลับก็ถือว่าประสิทธิภาพในเกมรุกเนี่ยทำได้ด้วยนะครับก็คือการที่มีเปโดเนโตวันนี้กับวองฮีชานยิงได้นะครับก็ถือว่าเนโต้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นการยิงโดยตรงแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เขายิงแล้วก็บอลฉลับเข้าทางรูเบนดิอาสเข้าไปนะครับส่วนทางวังเนี่ยก็มี1ประตูนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น2คนที่ยิงมาได้เรื่อยๆในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าเป็น2คนที่ยกระดับเกมวูฟขึ้นมานะครับจากที่ปกติเนี่ยจะเป็นพวกที่แบบว่าหวือหวาแต่การจบสกอร์เนี่ยไม่ชัวร์นะครับแต่ในช่วงหลังๆมาเนี่ยถือว่าฟอร์มของเขาเนี่ยเริ่มมีประตูกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับวูฟแล้วก็มาสำลิดผลในเกมวันนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าตำแหน่งอื่นๆเนี่ยที่ถือว่านอกจากกองหน้าเริ่มมาทำงานได้แล้วเนี่ยก็จะกองกลางวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะทำงานกันได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นมาริโอเลมิน่าทางด้านของ อย่างตัวสำรองอย่างบูมาค่าเตาเร่ลงมาแทนตัวอย่างเจ้าโกเมสเนี่ยก็จะถือว่าเป็นพวกพึ่งงานที่ลงมา compact ตรงกลางได้ดีนะครับก็จะถือว่าตรงนี้เนี่ยช่วยกันเล่นไม่ให้แมนซิตี้มีพื้นเล่ในการชิ่งเข้ากรอบได้ดีในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเล่นเป็นทีมที่ทำได้ดีมากๆในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการได้แต้มใหญ่ทีเดียวในเกมวันนี้นะครับก็สามารถนำไปสานต่อในเกมต่อๆได้เลยสำหรับลูกทีมของแกรี่โอนิลในวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ